สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมกิตเช่นเคยครับ คราวนี้ผมจะมาพูดถึงไม้ฟอกอากาศกันครับ มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ อสอบถามกันมาทั้งใน ไลน์ ทั้งใน เฟซบุ๊ก นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอ ประกาศโฆษณาไว้นิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยนะครับช่อง DIY by Kij ของผมเนี่ยได้เพิ่มช่องทางการติดต่อแล้วนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยหลายคนมีคำถาม อยากจะสอบถาม อยากจะส่งรูปให้ดูนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้ ตอนนี้ทำได้แล้วครับ ถ้าใครมีคำถามนะครับ อยากจะปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นไม้หรือเรื่องอื่นๆนะครับ ยกเว้นเรื่องเงินนะครับ ไม่ต้องปรึกษามา แอดไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ผมจะใส่ไว้ใน เพิ่มเติมด้านล่างนะครับ ด้านล่างคลิปเนี่ยท่านเปิดดูได้ เบอร์โทรศัพท์ท่านแอดไลน์มาได้เลย หรือที่ เฟสบุ๊ค นะครับ เรามีกลุ่มพ่อบ้าน DIY by Kij นะครับ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับ พ่อบ้าน DIY by Kij แฟนเพจ ก็จะเพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารนะครับ เป็นการสื่อสารสองทางนะครับ ก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้กลับมาครับ หลายๆคนเนี่ยก็สอบถามมาแล้วก็อยากให้ผมพูดถึง เรื่องของต้นไม้ฟอกอากาศ หลายๆคลิป ผมว่ามากกว่า สิบ คลิปหรือ ยี่สิบ คลิปเนี่ยนะครับ ก็ได้พูดถึงแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มีกี่ชนิด สาม ชนิด ห้า ชนิด เก้า ชนิด สิบ ชนิด มันไม้ฟอกอากาศนะครับ ปลูกในห้องปลูกในบ้าน ผมคิดว่าถ้าเราจะพูดแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไปซ้ำซ้อนกับคนอื่น เอาอย่างนี้แล้วกันครับ ลักษณะของผมก็คือว่า เราจะแยก ละเอียดลงไปอีกนิดนึงนะครับว่า ไม้ฟอกอากาศแต่ละชนิดอย่างเช่น ลิ้นมังกรนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราจะพูดกันเป็นต้นๆไป ปลูกเลี้ยงยังไง ผสมดินยังไงนะครับ ให้น้ำยังไง จะใส่ปุ๋ยยังไง การจะแยกขยายพันธุ์ เราแยกได้ยังไง ดีไหมครับ ซึ่งในครั้งแรกนี่นะครับ ผมจะเริ่มกันที่ต้นอากาเว่ครับ ที่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ ก็เป็นอากาเว่ สายพันธุ์หนึ่ง เราเริ่มกันที่อากาเว่แล้วก็จะไปอากาเว่ทีละสายพันธุ์นะครับ วันนี้เราเอากันที่พื้นๆก่อน ต้นนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอากาเว่ ปากนกแก้วนะครับ ภาษาอังกฤษชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยผมจะไม่ขอเน้น เพราะว่ามันไม่จำเป็นครับสำหรับ นักเล่น มือใหม่หรือมือเก่าก็ดี เพราะเราต้องการไม้ฟอกอากาศนะครับ เราต้องการข้อมูลคอนเทนต์แบบนั้น เราพูดกันถึงว่าเขามีประโยชน์ยังไง มันเป็นไม้ฟอกอากาศครับ เราสามารถปลูกในห้องนอน ปลูกในห้องน้ำ ปลูกที่ระเบียงนะครับ ปลูกในห้องอาหาร หรือปลูกในออฟฟิศบนโต๊ะทำงานได้ อากาเว่เนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับ ปลูกง่าย นอกจากฟอกอากาศแล้วนะครับ ก็ยังทำให้สวยสบายตา ขายออกซิเจนมาให้เราหายใจได้ เขามีข้อเสียอยู่อย่างเดียวที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือว่า เขาจะมีปลายใบที่แหลมคมนะครับ โดนแล้วเจ็บ อันนั้นก็เป็นพิษสงของอากาเว่ก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าเราระวัง เราก็จะไม่โดนหนามทิ่มใช่ไหมครับ และนี่ครับก็เป็นอากาเว่ ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ เราเรียกว่าอากาเว่ปากนกแก้วนะครับ เพราะว่าเขาจะมีทรงที่เป็นปลายแหลมเหมือนนกแก้วนะครับ ซึ่งอากาเว่ปากนกแก้วเนี่ยนะครับ มีอยู่มากมายหลายสายพันธุ์ ผมจะค่อยๆทยอยและพูดถึงกันไป เพื่อให้ท่านได้รู้จัก ท่านไปหาซื้อได้นะครับ เราพูดถึงอากาเว่ปากนกแก้วแบบนี้ ไปที่ตลาดท่านก็จะได้แม่ค้าพ่อค้าก็จะรู้จัก แต่ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษเนี่ย บางทีท่านอาจจะไม่ได้สายพันธุ์นี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเขียวเหลืองนะครับ เป็นเขียวเหลืองเทา ซึ่งจุดเด่น ซึ่งดีเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้ชัดเจนของอากาเว่ก็คือว่าต้นอากาเว่เนี่ยนะครับ ถ้าเราปลูกใส่กระถางนะครับ เราปลูกใส่กระถางเล็ก อยู่เป็นปีนะครับ เราไม่เปลี่ยนกระถาง เขาก็จะไม่โตมากครับ เขาก็จะคับกระถางอยู่งั้น เลยกระถางมาอีกนิดหน่อย นะครับ ปลูกในกระถางขนาดกลางดินเผาแบบนี้ ก็โตแบบนี้ครับ นี่ผมปลูกมาประมาณเกือบสองปีแล้วเขาก็จะอยู่แบบนี้ นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยปลูกพร้อมๆกันครับ สองปีก็จะใหญ่ เห็นไหมครับ ถ้าเราปลูกลงดินเนี่ยผมจะพาไปดูต้นหลังบ้านนะครับ ที่อยู่ในสวนหิน เขาก็จะขยายไปตาม ตามพื้นที่ที่รากเขาจะกว้างออกไปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แล้วเราก็จะไปลองปลูกลองแยกกันดูสิครับว่า มันแยกง่ายแค่ไหน ปลูกง่ายแค่ไหน ไม่มีอะไรยากครับ อันนี้เป็นอากาเว่นะครับ ต้นใหญ่ปีที่สาม ลงในสวนหินเป็นยังไงครับ เมื่อเทียบกับตัวผมนะครับ จะใหญ่ค่อนข้างมาก เห็นไหมครับ เราจะปลูกในกระถางก็ต้นเล็ก แต่ถ้าเราจะปลูกลงดินหรือลงสวนหินเนี่ยก็จะใหญ่ได้แบบนี้ครับ สง่างามได้เหมือนกัน วันนี้ครับผมจะรดน้ำให้ดูนะครับ อากาเว่ปากนกแก้วเนี่ยปลายใบเขาจะงอนขึ้น นะครับ จะเหมือนคล้ายๆกับปากของนกแก้วนะครับ เวลาเรารดน้ำเนี่ยนะครับ สังเกต น้ำจะไหลไปที่ปลายใบแล้วก็พุ่งออกไปด้านนอกด้านข้างรอบๆต้นนะครับ นี่คือธรรมชาติที่เขา ช่วยทำให้น้ำเนี่ยไปตามรากที่เขามีอยู่รอบๆพุ่มเขาเห็นไหมครับ เราลดไปที่ใบในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำก็จะพุ่งออกไปรอบๆพุ่มด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติของเขาแก้ไขปัญหาให้เขาเองนะครับ ฝนตกลงมาปุ๊บน้ำก็จะพุ่งไปรอบๆพุ่มของเขา น่ารักดีครับ เราจะมาลองแยกหน่อกันดูนะครับ หน่อของอากาเว่เนี่ยจะอยู่รอบๆต้นนะครับ นี่ผมปลูกลงพื้น เพราะฉะนั้นก็เลยง่ายต่อการดึงหน่อออกนะครับ ถ้าอยู่ในกระถางเราก็ต้องค่อยๆขยับหรือบางทีต้องรื้อกระถางออกมาเลย นี่นะครับ ค่อยๆเปิดใบขึ้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะทิ่มมือเราเราค่อยๆดึงหน่อที่เราต้องการนะครับ ขยับซ้ายขวาเบาๆนะครับ ก็ขาดแล้วครับ ง่ายมากเลย ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ หน่อไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าต้นใหญ่เนี่ยนะครับ หน่อก็จะใหญ่ แต่มันจะมีข้อเสียคือใบเขาจะยาวแล้วก็ลีบนะครับ กว่าที่จะฟื้นมาเข้าทรงเนี่ย มันจะช้าครับ เพราะฉะนั้นหน่อขนาดนี้กำลังดีครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่นะครับ ที่เพิ่งแยกออกมาจากแม่นะครับ ไม่ว่าจะต้นอะไรเนี่ยผมยังแนะนำให้ใช้เป็นมะพร้าวสับใหญ่อยู่นะครับ ซึ่งง่ายแล้วก็เก็บความชื้นได้ดี แล้วออกรากได้ดี แล้วก็โปร่งด้วยนะครับ ถ้าเราใช้วัสดุอื่นนี่ผมสังเกตว่าสู้มะพร้าวสับไม่ได้ครับหากท่านชื่นชอบการปลูกต้นไม้ รักดอกไม้ รักบ้าน และการตกแต่งสวน ชอบที่จะปรับแต่งหรือซ่อมแซมสิ่งต่างๆรอบตัวด้วยตนเอง หรือแม้แต่การทำอาหารและการท่องเที่ยว ผมมีเรื่องราวต่างๆที่เข้าใจได้ง่ายๆในแบบของผม และสามารถทำได้ทุกๆคน ให้ท่านได้เลือกชมที่ช่องพ่อบ้าน DIY by kij ครับ ขอให้พิมพ์ DIY by kij ตามนี้นะครับ DIY by kij จะเว้นวรรคหรือติดกันก็ได้ใน Google ครับ หรือตามนี้ครับ E three for home Hashtag ก่อนนะครับ Hashtag E three for home หรือ E three for home จะพิมพ์ติดกันหรือเว้นวรรคก็ได้ครับ Search ใน Google ท่านจะได้พบกับช่อง DIY by kij และผลงานอีกมากมายที่ผ่านมาครับ อ้อ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับปลูกเสร็จรดน้ำครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปไว้ที่ลำไรนะครับ โดนแสงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สักประมาณ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นค่อยออกแดด ผมจะพาดูหน่อของต้นใหญ่นะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่เนี่ยนะครับ หน่อจะเป็นแบบนี้ครับ หน่อใหญ่ ในขณะเดียวกันหน่อที่ออกมาเนี่ยเขาก็จะเบียดเบียดกันที่ใต้ต้น ใบเขาก็จะลู่นะครับ ลีบแล้วก็ยาวเพื่อหาแสง เมื่อเราดึงออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะกว่าจะได้เป็นทรงที่มันเป็นทรงสวยงามเนี่ยใช้เวลานานเนี่ยนะครับ มันจะยาวแบบนี้ครับ ค่อนข้างจะน่าเกลียด แต่ก็ได้ต้นใหญ่แล้วก็โตเร็วกว่า ก็โอเคครับ ดีไปคนละแบบนะครับ ผมก็ชอบใช้อิฐมอนที่เหลือๆแตกเนี่ยมาวางไว้ด้านข้างเพื่อจะเขาเรียกอะไรครับ ค้ำต้นเอาไว้ครับ หาวัสดุใกล้ๆตัวมาใช้ประโยชน์ หน่อใหญ่เนี่ยนะครับ พอเราชำเอาไว้สักประมาณ สองสาม อาทิตย์อย่างที่ผมว่านะครับ พอรากเขาออกแล้วเนี่ย ผมก็ย้ายลงไปในกระถางออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ นี่ลักษณะของหน่อต้นใหญ่นะครับ ใบจะยาวแบบนี้ และนี่ครับผ่านมา สี่ เดือนเห็นไหมครับ ใบเขาจะเริ่มสั้นเข้าทรงนะครับ สวยงามเป็นปากนกแก้ว ปากนกแก้วนี่เป็นอากาเว่พันธุ์ใหญ่นะครับ โตได้ถึงเมตรครึ่งถ้าเราปลูกลงดินครับ หลายคนสับสนนะครับกับอากาเว่บุญชู อากาเว่บุญชูจะสีคล้ายกันครับ แต่ใบจะชี้ขึ้นตรงๆนะครับ ไม่เหมือนกันครับ ต้องระวังจะซื้อผิดนะครับ การดูแลก็ไม่ยากครับ เรารดน้ำ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันก็ได้สำหรับผมนะครับ เพราะเขาเป็นไม้ทะเลทรายครับ เราสามารถใส่ปุ๋ยช่วยได้นะครับ สูตรเสมอ สิบหก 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 สาม เดือนครั้ง สักหนึ่งช้อนรอบๆต้น แต่ผมเองเนี่ยไม่เคยใส่ครับ ต้นไม้ผมงาม เพราะว่าเทวดาเลี้ยงครับ ดินปลูกสามารถใช้ดินทั่วไปได้นะครับ แต่ขอให้โปร่งนะครับ ใส่มะพร้าวสับลงไปเยอะๆ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ต้นไม้ฟอกอากาศเดอะซีรี่นะครับ ซึ่ง อี พี หนึ่งเนี่ยเป็นอากาเว่ปากนกแก้วนะครับ แล้ว อี พี ต่อไปจะเป็นอากาเว่แบบไหน ติดตามชมกันดูนะครับ เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดแชร์กดไลค์นะครับ ทั้งใน YouTube และใน Facebook หากท่านมีปัญหาอยากจะปรึกษานะครับในเรื่องของต้นไม้ที่ผมได้ทำคลิปผ่านๆมานะครับ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถส่งรูปส่งปัญหามาคุยกันได้ครับ หรือไปที่ Facebook อย่างที่ผมว่ากลุ่มพ่อบ้าน DIY by kij นะครับ หรือพ่อบ้าน DIY by kij แฟนคลับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะได้ประโยชน์บ้างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ